พุทธังสรณังคัจฉา พระกับพระ อาราธนาศีลพร้อมๆกันนะครับ วันตังอภิวาเทมิ สังฆังนมามิปัญจศีลานิยาจาม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
เประเทจะคาเมจรุ ติตันจาสันติ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวรายงานความเป็นมา ของการจัดพิธีมอบทุนในสมเด็จพระญาณสุวัฒนาภรณ์และพระคุณเจ้าทุกรูปสังฆปรินายก ที่ทรงจากทุนตั้งต้นจำนวน 19 ทุนในพิธีเปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลท่าม่วงเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19
เจ้าอาวาส วัดบ้านถ้ำ ท่านเจ้าอาวาสวัดบางขนาย
250,000 บาท ปัจจุบัน
นะครับ นับว่าเป็นพระมหากรุณาท่านเจ้าคุณพระกิตติสุวัฒนาภรณ์ประธานที่ปรึกษาท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าม่วง ท่าน ผู้มีเกียรติบุคลากรนะครับ เพื่อมอบให้กับ ท่าน หลาย ๆ ท่าน
ในวันนี้นะคะขออนุญาตจัดสถานที่สักนิด ซึ่งทั้ง 50 ทุนนี้ก็ได้ผ่านการ
เดี๋ยวไปครับ
กิจกรรมที่มอบให้กับ ผู้ป่วยยากไร้
สัพเพปุเรนตุสังกปา วิวา รายโย วินาเท คายุโก